เอาละครับผมก็ขอสวัสดีเพื่อนชาวแฟนเกม Black Clover M กันอีกเช่นเคยกันนะครับ ใน part นี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนนะครับมาดูการรีวิวตัวละครโนเอลซิมวาชุดว่ายน้ำตัวละครประจำซีซั่น2 ที่หลายๆ คนตั้งตารอคอยกันอย่างมากๆ ว่าตัวละครตัวนี้ครับคุ้มค่าต่อการสุ่มหรือเปล่าเลือกมามีประโยชน์มากน้อยขนาดไหน และตัวละครเนี่ยเราควรปั้นดาวหรือเปล่า ซึ่งใน part นี้นะครับผมจะทำการรีวิวตัวละครโนเอลซิวาที่เป็นตัวละครศูนย์ดาว อุปกรณ์สวมใส่แบบกลางๆนะครับ เพื่อสำหรับแบบว่าสายฟรีทุกท่านว่าแบบเราได้ตัวละครศูนย์ดาวมาเนี่ยเราสามารถเล่นได้หรือเปล่า อุปกรณ์เราอาจจะไม่ได้แน่น ใช้งานได้เกิดประโยชน์มากน้อยขนาดไหน แต่ก่อนไปรับชมคลิปผมฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์คลิปนี้คนละ1ไลค์แล้วท่านเพื่อนชื่นชอบ ผมฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับแล้วสำหรับเพื่อนท่านใดนะครับที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกที่สะดวกและประหยัดกว่าการเติมเองต้องร้านนี้เลย OverTopup มีบริการดีๆเยอะแยะมากมายสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจ ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปนี้ก็ขอฝากกันไว้ด้วย อยากเติมเกมต้องร้าน OverTopup ก็ต่างที่ทุกคนทราบกันดีแล้วใช่ไหมครับสำหรับตัวละครโนเอลซิมวาที่มีการอัปเดตมาอย่างตู้ซีซั่น2 เห็นเขาบอกว่าประมาณปลายเดือนนี้หลังจากตู้ซีซั่น1ทำการจบลงไปนะครับซึ่งในส่วนของซีซั่น2เท่าที่ผมดูตัวละครและความสามารถของแต่ละตัวมา ผมมองว่าตัวโนเอลซิมวาคุ้มค่าที่สุดแล้วในการแลกและอีก 2 ตัวนี่คือไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับซึ่งตอนนี้เราก็จะมีโนเอลซิมวาที่เป็น C0 ซึ่งสายฟรีหลายๆคนก็กำลังลังเลว่าเราจะเก็บดาวไว้อัพโนเอลหรือว่าเราจะเอาดาวเนี่ยไว้อัพจูเลียสที่จะมาต่อในซีซั่น3ซึ่งมันใกล้มากๆแล้วนะครับในการอัปเดตตัวละครเข้ามาเนาะทุกคนซึ่งโนเอลซิมวาที่ผมมีนะครับก็จะเป็นระดับ LR 0 ดาวพร้อมกับการ์ดหน้าสกิลนะครับในส่วนของอุปกรณ์สวมใส่นะครับถ้าจะแนะนำจริงๆผมจะแนะนำเป็นสายของ Critical Damage นะครับเพราะว่าตัวละครเขาเนี่ยมีการเพิ่มในส่วนของ MATK อยู่แล้วนะครับถ้าใครสามารถใส่พวก Crit Damage เข้าไปได้ก็จะดีมากๆครับจะทำให้ตัวละครเขาเนี่ยโจมตีได้รุนแรงมากยิ่งขึ้นออฟรองก็ควรมีเป็นแบบ M Attack นะครับติดมาด้วยสักชิ้นเนี่ยเป็น M Attack ติดออฟรองมาหรือว่าใครจะมี M Attack เป็นเปอร์เซ็นต์หรือแม้กระทั่ง Crit Rate เป็นเปอร์เซ็นต์ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับเซตนี้ก็จะเป็นเซตเฉพาะกิจกลางๆหน่อยนะครับสำหรับการใช้งานของตัวละครโนเอลเนาะส่วนสกิลในการอัพนะครับผมจะแนะนำเป็นสกิล3นำสกิล2แล้วก็สกิล1นะครับเพราะว่าสกิล3จะเป็นสกิลที่ทำ damage ได้แรงที่สุดแล้วนะครับส่วนสกิล2เนี่ยจะเป็นสกิลที่สามารถเพิ่มความถึกให้กับตัวละครของเขาและเพื่อนร่วมทีมทำให้เพื่อนร่วมทีมของเราเนี่ยอยู่ในสนามได้นานมากยิ่งขึ้นยิ่งถ้าเราอัพเพิ่มขึ้นไปจะได้รับในส่วนของโล่ barrier และก็ barrier น้ำเพิ่มอีก 1 ชั้นนะครับส่วนสกิล combo ไม่ต้องอัพก็ได้นะสำหรับตัวละครโนเอลสำหรับการปลด LR นะครับจะได้ M Attack 12% แล้วก็ในกรณีที่คุณปลดดาวเนี่ยคือจะเพิ่มความถึกของ barrier โดยอิงจาก Max SP ไม่ว่าจะเป็น 2 ดาวหรือว่า 5 ดาวจะได้ค่าเท่ากัน ในส่วนของพรสวรรค์นะครับ skill แรกผมแนะนำเป็น MATK ไปได้เลยนะครับบวก 7 ให้มันแรงๆอันข้างๆกันนะครับก็จะเป็นการเพิ่ม Critical Rate 2.5% นะครับ stack ได้ 5 ชั้น เวลาติด cri มันก็ได้แรงนะฮะส่วน Support นะครับผมก็จะแนะนำเป็นการลด cooldown skill ที่ 2 นะครับ 20% เนาะเวลาเขาจ่ายโล่ก็ได้จ่ายได้บ่อยๆ ถ้าคุณสามารถปลดได้ อีกอันหนึ่งครับก็จะเป็นเพิ่มแม่นยำแล้วก็เจาะเกราะนั่นเองบวกอีก 5%ส่วน def เรายังไม่ได้คิดอะไรมากมายครับก็เพิ่มถึงเพิ่มอะไรตามปกติ แล้วก็มีการต้านสถานะตามความต้องการของเพื่อนๆได้เลย ส่วนการ์ด skill ของตัวละครโนเอลนะครับถ้าเราทำการอัปเกรดนะครับก็จะมีการเพิ่ม rate การติดเนาะแล้วก็มีการเพิ่ม barrier เพิ่มขึ้นนะครับอันนี้ก็ไม่ต้องอัพก็ได้ได้การ์ดตัวละครมาก็ค่อนข้างคุ้มแต่ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับใช้การ์ดพวก damage ไปได้เลยนะครับเพราะตัวละครเขามีการสร้างโล่ให้อยู่แล้วนะครับในส่วนของทีมการ combo นะครับที่ผมวางไว้ในตัวละครในเกมนะครับของตัวละครโนเอลนะฮะคือตอนนี้ตัวสีแดงในการ combo ค่อนข้างน้อยนะครับเอาตัวที่มาเร่ง turn นะครับก็จะเป็นฟินนะครับเอามาเร่ง turn ได้ให้กับตัวละครโนเอลส่วน sup ก็จะเป็นมิโมซาแดงเอาไว้ heal ไว้อะไรได้นะครับและก็ส่วนแฮงอาจจะใช้เป็นเวสโตก็ได้หรือว่าใช้เป็นแฮงตัวอื่นหรือว่าถ้าใครไม่มีตัวละครที่ผมพูดถึงนะครับเวลา buff หรือว่า sup ต่างๆเนี่ยหาตัวละครที่มีการเพิ่มความสามารถในการ เพิ่ม MATK เป็นหลักก็จะดีมากๆสำหรับการใช้งานของตัวละครโนเอลซิวาส่วนบทบาทการนำไปใช้งานนะครับหลักๆก็จะเอาไว้เคลียร์พวก dungeon ต่างๆ คอนเทนต์บอสหรือแม้กระทั่งเอาไปเล่นในรูปแบบของคอนเทนต์ PVP ก็ได้เช่นเดียวกัน ส่วนตัวแล้วนะครับผมมองว่าโนเอลซิวาที่เป็น C0 เนี่ยค่อนข้างที่จะใช้งานได้ดีมากกว่าการที่เราอัพดาวที่สูงขึ้น เก็บดาวที่เราจะอัพให้มันสูงขึ้นเนี่ยเรารอไปสุ่มจูเลียสที่มันค่อนข้างที่จะ OP มากกว่านี้ในการนำไปใช้งานในคอนเทนต์ Arena แล้วก็คอนเทนต์ PVE นะครับส่วน dungeon ที่เราจะเอาไปลองใช้นะครับก็น่าจะเป็น dungeon พืชนะครับนี่เซตที่ใช้ก็จะเป็นเซตประมาณนี้ตอนนี้ผมตัว sup สีแดงค่อนข้างน้อยก็เลยจะใช้เป็นยามิขึ้นมาด้วยแล้วก็โนเอลส่วน heal ก็จะใช้เป็นมิโมซาแดงเดี๋ยวเราเปลี่ยนของมิโมซากันสักครู่นะครับเปลี่ยนของเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาลุยกันเลยนะครับผมจะทำการกด skill ให้ดูในส่วนของการเซต skill auto นะครับของตัวละครโนเอลจะใช้ ulti ไปได้เลยแล้วก็กาง barrier ส่วนยามิ ulti กาง barrier โลตัส ulti skill 2แล้วก็มิโมซา ulti แล้วก็ skill 2นั่นเองมิโมซาแดงยังไม่สามารถชุบได้นะทุกคน มาโอเคในส่วนของ turn แรกนะครับก็ให้ โลตัสโจมตีไปก่อนเลยนี่หลังจากโลตัสโจมตีแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาโจมตีด้วย skill นี้ skill นี้จะทำการเพิ่ม M Attack 55% นะครับ cooldown ก่อนแล้วก็ทำการโจมตีไปได้เลย เอ้าอันนี้มัน skill 1นะครับเนี่ยเมื่อกี้ลืมติ๊กนะครับ skill 1ประมาณ 23,000นะถือว่าแรงอยู่นะ ยามิก็อ่ะฟันธรรมดาไป ติด debuff รัวๆเลย โอเคมาถึง turn มิโมซ่านะครับก็ทำการ heal ไปก่อน เพราะว่าตอนนี้โลตัสมันแพ้ทางไงจะตายละนี่ จริงๆหาเป็นตัวแท้งสีเขียวมาก็ได้นะครับถ้าเป็นดันเขียวเนาะ พยายามอย่าเอาตัวละครที่แพ้ทางมา อ้าวโหขยาย turn เฉยเลย มาครับอันนี้จะเป็นในส่วนของ ultimate แล้วนะทุกคนมาดูกันนะครับว่า3ตัวนี้จะตุยเลยไหมโจมตีไป ปึ้มโห โคตรแรง ถ้าอยากเป็น cutscene จริงผมน่าจะต้องเพิ่มแบบนี้นี่ full cutscene ของยามิก็ถ้าเป็น skill นี้จะเป็นการโจมตีเดี่ยวนะครับแล้วก็ตีนี้ไปเลยตีหมู่ดีกว่า ส่วนนี้อ่ะใกล้ตายละ ตีธรรมดา heal ก่อน เดี๋ยวก็ตีธรรมดาไป อย่างต่อมาครับนั่นก็คือ skill ที่2นะครับอันนี้คือ skill สร้าง barrier นะฮะจะมีในส่วนของ barrier น้ำแล้วก็ barrier ปกตินะฮะแล้วก็มีการเพิ่มในส่วนของ SP Recovery กลับมาด้วยแล้วก็ลองดูนะครับว่า เด้งแรงขนาดไหนปึ้ง 31,000 กับ 36,000 โอ้โหรวม2ค่านี้ก็คือแบบ 62,000 โคตรถึกนี่ยังไม่ได้นับในส่วนเลือดด้วยนะครับถ้าใครเลือดที่ประมาณ 40,000 50,000 หรือว่าถ้าเป็นแท้งเลือด 70,000 น่ะ คือรวมๆแล้วคุณมีเป็นแสนน่ะทุกคนแรงมาก ตียังไงให้เข้าก่อนประเด็น แต่อย่าลืมว่า turn พวกนี้มันจะอยู่เป็นระยะเวลา2 turn เท่านั้นครับเวลาจบ wave ไปก็จะหายเห็นไหมพอเมื่อกี้มอนมันตายใช่ไหม buff ตรงนี้ก็จะหายไปอย่างน้อยอ่ะก็จะช่วยทำให้ตัวละครโนเอลเนี่ยถึกได้พอสมควรเลย บึ้ม อ่ะโจมตีไป ตอนนี้เราติด cooldown 2 turn ใช่ไหมครับตอนนี้เราก็ทำการโจมตีธรรมดา ปุ๊บปุ๊บปุ๊บติด critical ยามิก็ ปิดงานสักตัวไปเลย ulti ปิดงาน ปึ๊บ เรียบร้อยยังไม่ปิดนะเนี่ยได้เพิ่ม crit rate ขึ้นมา เดี๋ยวเรารอ turn ฝั่งตรงข้ามโจมตีกลับมาก่อนนะทุกคน ต่อไปมิโมซ่า ปึ๊บรีเลือดกลับมา อันนี้ก็โจมตี skill 1ปกติเพราะว่ามันจะเป็นการตีหมู่ แล้วรอฝั่งตรงข้ามเนี่ยสวนเรากลับมาก่อน ตอนนี้เราติดอยู่อีกหนึ่ง turn ก็โจมตีธรรมดาไปครับปุ๊บปุ๊บนี่คือแบบคือ skill 1กับ skill 4ของตัวละคร โนเอลเนี่ยไอ้ skill 1กับ skill 3เนี่ยมันจะเป็น skill ที่ทำ damage หมู่เป็นหลักนะครับ ส่วนนี้เรายังไม่ใช้นะครับเพราะ turn เนี้ยใกล้จะจบแล้วแล้วก็โจมตีธรรมดาไป เดี๋ยวเราให้ถึง turn wave ที่3อ่ะ พอถึง wave ที่3เนี่ยเราจะเห็นได้ชัดเจนว่าโล่มันหนาขนาดไหน มาเข้า wave ที่3แล้ว ตอนนี้โนเอลผมมาแล้วใช่ไหมครับเราสามารถกด ulti ได้เลยแต่ยังครับ เด้งโล่ไปก่อน ปึ้งนะครับอันนี้ 21,000 กับ 24,000 แล้วแต่รอบนะครับโดยอิงจากพลังโจมตีถ้าอยากให้โล่ของโนเอลแรงจริงๆใช้ ulti แล้วก็ skill 2ถ้าจะ combo จริงๆนะ จะเห็นข้อแตกต่างของการเพิ่มเลยแล้วก็ถ้าใครทำในส่วนของพลังโจมตีเวทเยอะๆน่ะบอกเลยว่าการเด้งโล่ตรงเนี้ยแรงมากๆครับเหยียบ 50,000 ก็มีนะรวมๆ2ค่าเนี่ยเราจะมีค่าป้องกันอยู่ที่ 100,000 โดยที่ยังไม่ได้นับเลือดด้วยซ้ำ อ่ะนี่ก็โจมตีธรรมดาไป ต่อไปก็จะเป็นการ ultimate ของโนเอลนะครับ ปึ๊บ โกรธแล้วนะเราก็โยนโจมตีไป บึ้ม 43,000 ก็แรงใช้ได้นะทุกคนไม่แย่เลยนะ ดูดิพอฝั่งตรงข้ามมาโจมตีเห็นไหมเรามีการเคาน์เตอร์กลับไปด้วย ตีแทบไม่เข้าโล่เราอย่างหนาเนี่ยเคาน์เตอร์ได้2 turn ดูโอ้โห เอาอะไรมาตีให้เข้าถามจริงเอาฮิวให้ด้วยฮิวเสร็จได้โล่กลับคืนมาอีก อย่างคุ้มอ่ะ เป็นตัวละครที่ผมมองว่าคุ้มค่ากับการปั้นมากๆครับ อันนี้ในคอนเทนต์ PVE นะหลักๆก็จะสามารถนำไปใช้ได้แบบนี้เลยส่วนที่เหลือก็อยู่ที่การนำไปปรับทีมใช้กับของ ID เพื่อนๆนะครับว่าจะปรับทีมยังไง damage ที่ทำได้ของโนเอลก็จะประมาณนี้อันนี้คือยังไม่ได้แบบว่าทำของสุดนะครับส่วนใหญ่ถ้าเป็นสายฟรีดาวอาจจะยังไม่ได้สุดใช่ไหมล่ะแต่เอาจะเล่นเป็นของ0ดาวแต่เราจะสุดในส่วนของการทำอุปกรณ์เดี๋ยวไว้ตัวละครเข้ามาในเซิร์ฟไทยเมื่อไหร่นะครับเดี๋ยวผมจะมาทำการรีวิวแบบ full ของแน่นๆนะครับของตัวละครโนเอลเพราะตอนนี้ผมเตรียมของรอแล้วในเซิร์ฟไทยแต่เซิร์ฟนอกนี่คือของ drop ช้า drop ยากมากๆก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับตัวละครโนเอลซิมวาชุดว่ายน้ำที่จะมีการให้เราสุ่มในซีซั่น2เนาะก็เป็นตัวละครที่ผมมองว่าคุ้มค่ามากๆต่อการเอามาใส่ใน ID แต่ถ้าเป็นสายฟรีเนี่ยผมก็ ไม่แนะนำให้ขึ้นดาวนะครับเก็บ วัตถุดิบในการอัพดาวหรือว่าเก็บเพชรที่เราจะเอาขึ้นดาวโนเอลเนี่ยไว้รอสุ่มจูเลียสดีกว่าเวลาจูเลียสมันปลด2ดาวเนี่ยมันสามารถกันตายได้1 turn แถมฟื้นฟูเลือดกลับมาอยู่ที่ 45% ซึ่งมันค่อนข้างคุ้มค่ากว่าโนเอลที่จะมีการเพิ่มในส่วนของ barrier หรือว่าถึกขึ้นเฉยๆนะครับจูเลียสจะคุ้มที่สุดเนาะ สำหรับสายฟรีก็0ดาวเล่นได้ครับแล้วก็หาอุปกรณ์ใส่เขาแน่นๆไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ในส่วนของการเพิ่ม crit dam หรือว่าเพิ่ม M Attack นะครับก็จะทำให้ตัวละครเขาถึกแล้วก็โจมตีเวทได้แรงมากๆนั่นเอง ก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับการรีวิวตัวละครโนเอลซิวาก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยเนาะใน part นี้ผิดพลาดประการใดขอกราบประทานอภัยกันด้วยและถ้าเพื่อนๆชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับไปเจอกันใน part ต่อไปสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ